ทุกคน มื้อนี้ก็สิพาไปลักหมากมี่ของคุณแม่ อะ หยอกๆ ขอแล้วแต่ไม่ได้ยินซื่อๆ เราไม่ได้เอาหมากมี่นะคะ เราเอาหำของมัน ไม่ได้ลามกนะคะ แต่ที่บ้านเอิ้นอย่างนั้นจริงๆ ได้มาแล้วก็ฟ้าวย่างขึ้นเมือบ้าน แล้วก็มีมะขามด้วยนะคะ อันนี้ซื้อมา 10 บาท เพราะวันนี้เราจะมาทำอาหารพื้นบ้านให้ดูค่ะ รับรองว่าแซ่บแน่นอน แฟนถามว่าหมากมี่เล็กๆ นี่รสชาติมันเป็นยังไง เราอำว่าหวานแซ่บมาก แฟนก็เลยขอกินด้วย แฟนบอก หืย ฝาด เมื่อเราเตรียมของทุกอย่างแล้วแล้ว ก่อนจะเป็นอาหารพื้นบ้านได้ เราก็ต้องลงมาเฮ็ดอยู่ก้องกลางก่อนนะคะ มื้อนี้ก็จะใส่เป็นหมากเผ็ดแห้งแล้วก็หมากเผ็ดขี้หนู ตำไปกับน้ำตาลให้มันมุ่นอะยะ จากนั้นก็ซอยหมากหำมีลงไป ระวังมีดถึกมือ แล้วก็หักมะขามน้อยลงไปใส่พร้อมกันเลย แล้วก็ใส่แป้งนัวลงไป แล้วก็ตำค่อยๆ ตำแฮงๆ เดี๋ยวมันฟงออก จริงๆ ครกใหญ่ก็มีนะ ว่าจะเปลี่ยนแต่ว่ามันกระเทินแล้ว ที่จริงแล้วขี้คร้านล้างหลายอัน ก็ตำจนเมื่อยแขนแล้วก็ใช้แฟนตำให้ต่อ ตำจนละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ปูเค็มลงไป วันนี้จะใส่ปลาร้าเป็นต่อนด้วยแหละ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าชอวันดี ใส่ไปเลยค่ะ สองต่อน สามต่อน สี่ต่อน ห้าต่อน แล้วก็เติมน้ำปลาร้าชอวันดี ที่ใครๆ ก็มีติดบ้านลงไป พร้อมท่องคาถาไป แซ่บนัวโดนใจ ใครๆ กินก็ต้องกลับมาใช้ให้ตำอีก แล้วก็ตำ ตำ ตำ ตำอีกรอบค่ะ แล้วก็ซิมเบิ่ง ซิมคำแรกไม่เป็นไร คำต่อไปสมัครเลยจ้า แต่ว่ายังไม่แซ่บหรอกนะ พอดีขาดเค็มอะ หรือว่าเฮากินเค็มเองก็ไม่ฮู้นะ แล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไปอีก แล้วก็ตำไปอีกรอบนึง ซิมเบิ่ง ซิมจนจะหมดครกอยู่แล้วเนี่ย โอเค คิดว่าแซ่บแล้วแหละ บัดทีนี้ก็โกดออกมาใส่ถ้วยใส่จาน บอกเลยว่าแซ่บจนเลียศอก ถูกหลอกมาตั้งแต่เด็กละคำนี้ ขอถามแหน่ เป็นหยังต้องแซ่บจนต้องเลียศอกด้วย แล้วเคยเลียถึงไหม ถามว่าทำไมถึงรู้ เคยเลียมาแล้วค่ะ ตั้งหลายรอบ แต่ไม่เคยถึงเลย เป็นคนเชื่อคนง่ายก็แบบนี้แหละ